ภาพที่ปรากฏต่อสายตาทุกคนในขณะนี้ คือวินาทีที่ตัวแทนระดับสูงฝ่ายความมั่นคงของทั้งไทยและกัมพูชา นั่งเคียงข้างกันในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี หลายคนอาจจะมองผ่านไปว่าก็แค่การประชุมตามวงรอบ แต่หากพิจารณาจากบริบทแวดล้อม นี่คือภาพที่มีน้ำหนักมหาศาลครับ การลงนามในสมุดปกเขียวและปกแดงที่เห็นอยู่นี้ ไม่ใช่เพียงแค่พิธีกรรมทางการทูต แต่มันคือการพยายามสยบข่าวลือ และลดอุณหภูมิความขัดแย้งที่คุกรุ่นอยู่เงียบๆมานานหลายปี ทำไมต้องให้ความสำคัญขนาดนี้ ก็เพราะว่าในอดีต บาดแผลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้น ลึกและร้าวรานเกินกว่าจะมองข้ามได้ ตั้งแต่ยุคกรณีปราสาทเขาพระวิหารที่นำไปสู่การปะทะด้วยอาวุธหนัก ไปจนถึงการสูญเสียทั้งชีวิตทหารและพลเรือน สิ่งเหล่านี้ทำให้คำว่าหยุดยิง มีความหมายมากกว่าแค่การวางปืน แต่มันคือการตั้งคำถามจากสังคมว่า นี่คือสันติภาพถาวรที่สร้างขึ้นบนฐานของมิตรภาพจริง ๆ หรือเป็นเพียงการกดปุ่มหยุดชั่วคราว เพื่อหลบหลีกกระแสกดดันบางอย่าง หรือเพื่อรอจังหวะเดินเกมที่ใหญ่กว่าเดิมในอนาคตกันแน่ วันนี้เราจะมากระเทาะเปลือกทีละชั้นว่า ภายใต้รอยยิ้มและการจับมือในภาพนี้ มีหมากเกมไหนที่กำลังเดินอยู่บ้าง วิเคราะห์เจาะลึกโอกาสการเกิดการยิงครั้งที่ สาม เมื่อเราพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดครั้งที่ สาม หรือการปะทะกันระลอกใหม่ เราต้องมองผ่านเลนส์ความเป็นจริง สาม มิติครับ มิติแรกคือปัญหาทางเทคนิคเรื่องภูมิศาสตร์การเมือง ต้องยอมรับความจริงที่น่าอึดอัดใจว่า พื้นที่ชายแดนหลายจุด โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทับซ้อนทางบก ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ยอมรับร่วมกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปัญหานี้เปรียบเสมือนเชื้อไฟที่วางอยู่กลางแดดจัดครับ แม้ในปัจจุบันทั้งสองประเทศจะมีการนำเทคโนโลยีโดรนตรวจการ หรือดาวเทียมความละเอียดสูงมาใช้ในการเฝ้าระวัง ซึ่งช่วยลดการเข้าใจผิดจากการเดินหลงเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนได้ดีกว่าสมัยก่อนมาก แต่ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวทหารชั้นผู้น้อย แต่อยู่ที่คำสั่งนโยบายครับ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการรุกคืบเพื่อสร้างความได้เปรียบในพื้นที่ยุทธศาสตร์ ความขัดแย้งก็พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทันที มิติที่ สอง คือกับดักชาตินิยม ประวัติศาสตร์การทูตไทยกัมพูชาสอนเราว่า ความขัดแย้งชายแดนมักจะพุ่งสูงขึ้นแบบผิดปกติ เมื่อการเมืองภายในของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดสภาวะสั่นคลอน กระแสชาตินิยมคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจ หรือปัญหาสังคมภายในประเทศ หากในอนาคตมีการหยิบยกประเด็นเรื่องดินแดนขึ้นมาปลุกระดมอีกครั้ง กระดาษหยุดยิงฉบับนี้ก็อาจจะกลายเป็นเพียงแผ่นกระดาษที่ไม่มีน้ำหนักพอ ที่จะกั้นขวางอารมณ์ของมวลชนได้ มิติที่ สาม คือการถ่วงดุลแสนยานุภาพและราคาของสงคราม ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา กองทัพทั้งสองประเทศไม่ได้หยุดนิ่ง มีการจัดหายุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ทั้งไทยและกัมพูชาก็ผูกพันกันด้วยห่วงโซ่เศรษฐกิจอย่างแนบแน่น สงครามในยุคนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การเสียชีวิตทหาร แต่มันหมายถึงการล่มสลายของการค้าชายแดน การหยุดชะงักของการท่องเที่ยว และการที่นักลงทุนต่างชาติจะหนีหายไปทันที ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างรู้ดีว่า ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับกระสุนนัดแรกในครั้งที่ สาม นั้น สูงลิบหลิ่วเกินกว่าที่เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศจะรับไหว หยุดเพื่อเตรียมการใหญ่ และเดิมพันผลประโยชน์มหาศาล ทีนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตครับว่าทำไมต้องหยุดยิงในเวลานี้ หรือกัมพูชาและไทยกำลังซุ่มทำโครงการอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น หนึ่ง. เดิมพันมหาศาลในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือ โอ ซี เอ นี่คือชิ้นปลามันที่แท้จริงครับ พื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยที่มีมูลค่าทรัพยากรก๊าซธรรมชาติและน้ำมันนับล้านล้านบาท คือเป้าหมายที่ทั้งสองประเทศต้องการขุดขึ้นมาใช้เพื่อความมั่นคงทางพลังงาน แต่เงื่อนไขสำคัญคือ การเจรจาเรื่องน้ำจะไม่มีทางสำเร็จได้เลย หากไฟบนหลกยังไม่ดับสนิท การลงนามหยุดยิงที่ชายแดนทางบก จึงถูกมองเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ trust building เพื่อส่งสัญญาณให้นักลงทุนและบริษัทพลังงานข้ามชาติมั่นใจว่า สถานการณ์นิ่งพอที่จะเริ่มคุยเรื่องผลประโยชน์มหาศาลใต้ทะเลได้แล้ว สอง. การเชื่อมต่อยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานข้ามประเทศ เรากำลังเห็นการเร่งเครื่องโครงการคลองฟูนันเตโชในกัมพูชา และการขยายเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน ในขณะที่ไทยเองก็มีโครงการ Land Bridge และ อี อี ซี ทั้งหมดนี้ต้องการเสถียรภาพความมั่นคงเป็นเกราะป้องกัน หากชายแดนยังมีการปะทะกันบ่อยครั้ง แผนการจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาคก็จะเป็นได้แค่ความฝัน การหยุดยิงครั้งนี้จึงอาจเป็นการเคลียร์พื้นที่ เพื่อเตรียมรับการไหลเวียนของเม็ดเงินมหาศาล จากการเชื่อมต่อเส้นทางสายใหม่ยุคใหม่ครับ สาม. การร่วมมือกันจัดการศัตรูที่มองไม่เห็น คืออาชญากรข้ามชาติ และเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ ในโลกยุคใหม่ศัตรูของกองทัพอาจไม่ใช่ทหารอีกฝ่ายครับ แต่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ ที่อาศัยพื้นที่สีเทาตามชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการ การลงนาม จี บี ซี ครั้งนี้อาจมีนัยยะแฝงถึงการเปลี่ยนภารกิจจากการจ้องหน้ากันผ่านศูนย์เล็ง มาเป็นการหันหลังชนกัน เพื่อกวาดล้างอาชญากรรมที่ทำลายความมั่นคงของทั้งสองชาติ นี่คือการใหญ่ที่ต้องใช้ความร่วมมือระดับสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บทสรุปและการมองข้ามช็อตสู่อนาคต ท้ายที่สุดแล้ว สถานการณ์หลังจากภาพการจับมือนี้จะเป็นสันติภาพที่ยั่งยืน หรือเป็นเพียงฉากหน้าของการเตรียมตัวเพื่อสิ่งอื่น เราสามารถประเมินได้จากสองฉากทัศน์ครับ ฉากทัศน์แรกคือการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคความมั่งคั่ง หากหลังจากนี้เราเห็นการเดินหน้าเจรจาเรื่องพลังงาน โอ ซี เอ อย่างมีรูปธรรม หรือเห็นการเปิดจุดผ่านแดนถาวรเพิ่มขึ้น นั่นคือเครื่องยืนยันว่าการหยุดยิงครั้งนี้คือของจริงที่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ ฉากทัศน์ที่ สอง คือการรักษาภาวะสมดุลเพื่อดูเชิง หากสถานการณ์ยังคงนิ่งสงบแค่ในกระดาษ แต่ในพื้นที่จริงยังไม่มีการพัฒนาความร่วมมือใหม่ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่านี่คือการซื้อเวลาเพื่อจัดการปัญหาภายในของแต่ละฝ่ายเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตาม เจตนาที่ปรากฏในภาพนี้ คือสิ่งที่โลกต้องรับรู้ว่า ในยุคที่รูปฐานรัฐศาสตร์โลกกำลังปั่นป่วน ไทยและกัมพูชาเลือกที่จะใช้การเจรจานำหน้ากระบอกปืน การวิเคราะห์นี้ไม่ได้ต้องการชี้นำว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่ต้องการให้ทุกคนเห็นว่าในโลกยุคปัจจุบัน ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใครยิงแม่นกว่ากัน แต่อยู่ที่ใครจะสามารถเปลี่ยนพื้นที่ทับซ้อน ให้เป็นพื้นที่ทำกินได้มากกว่ากันต่างหากครับ เราต้องเฝ้าดูต่อไปครับว่า หมากเกมใหญ่หลังสมุดลงนามฉบับนี้ จะพาเราไปสู่สันติภาพที่กินได้ หรือจะเป็นเพียงบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่รอวันจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ หน้าที่ของเราคือติดตามอย่างมีสติ และมองให้เห็นถึงผลประโยชน์ของชาติ ที่ซ่อนอยู่หลังม่านของการเจรจาในวันนี้ครับ